ไอเดียของขวัญสำหรับผู้สูงอายุในวันสงกรานต์นี้ค่ะ ใกล้จะถึงวันหยุดสงกรานต์แล้วนะคะ มาดูไอเดียของขวัญสำหรับผู้สูงอายุในวันสงกรานต์กันค่ะ หนึ่ง Package ตรวจสุขภาพ หลายคนคงเอ๊ะอยู่ในใจว่านี่เป็นของขวัญได้ด้วยเหรอนะคะ แต่นี่แหละค่ะคือของขวัญที่ดีมากๆเลย เพราะคนสูงอายุควรจะตรวจสุขภาพอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง เพื่อเช็คดูว่าร่างกายมีส่วนไหนผิดปกติเพื่อป้องกันความเสี่ยงที่จะเกิดโรคต่างๆ หรือถ้าหากเกิดโรคแล้วก็จะได้รับการรักษาได้ทันทีค่ะ สอง หมอนและที่นอนเพื่อสุขภาพ ผู้สูงอายุส่วนมากมักจะมีปัญหาจากอาการนอนไม่หลับมากกว่าคนวัยอื่นๆ ทำให้ส่งผลเสียต่อสุขภาพหลายด้าน ทั้งปวดหลัง ปวดคอ ส่งผลให้จิตใจไม่สดชื่นแจ่มใสเพราะว่านอนไม่หลับค่ะ การซื้อหมอนและที่นอนเพื่อสุขภาพจึงเป็นอีกทางเลือกที่น่าจะถูกใจคนสูงวัยไม่ใช่น้อย เพราะถ้าผู้สูงอายุนอนหลับได้ดี สุขภาพร่างกายจิตใจก็จะดีตามไปด้วยนะคะ สาม อุปกรณ์ทางการแพทย์ เช่น เครื่องวัดความดัน เครื่องตรวจวัดระดับน้ำตาลในเลือด เหมาะสำหรับผู้ใหญ่ที่รักสุขภาพหรือว่ามีโรคประจำตัว เพราะความจำเป็นที่จะต้องใช้เครื่องเหล่านี้มีบ่อยเลยทีเดียวค่ะ และยังสามารถทำให้รู้เบื้องต้นได้ด้วยนะคะว่าสุขภาพช่วงนั้นเป็นอย่างไร จะได้รับมือได้ทันค่ะ สี่ นาฬิกาสมาร์ทวอทช์เหมาะกับคนสูงวัยยุคใหม่ที่ใส่ใจสุขภาพ มีให้เลือกหลายราคาหลายฟังก์ชันเลยล่ะค่ะ เช่น การวัดอัตราการเต้นของหัวใจ ปริมาณการเดินการวิ่งในแต่ละวัน ปริมาณแคลอรี่ การวัดระดับออกซิเจน แถมบางรุ่นนะคะยังสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน ที่ช่วยเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินได้ด้วยค่ะ ห้า เครื่องฟอกอากาศ ทั้งฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และโรคระบาดต่างๆในบ้านเราตอนนี้แย่ลงนะคะ จนส่งผลต่อสุขภาพของผู้สูงอายุ เครื่องฟอกอากาศจึงเป็นของขวัญอีกชิ้นที่เหมาะมากๆ เพราะจะช่วยกรองอากาศบริสุทธิ์ภายในบ้านของเราได้ด้วยค่ะ หก วิตามินหรืออาหารเสริม ผู้สูงอายุส่วนใหญ่มักเบื่ออาหาร การทานวิตามินและอาหารเสริมจึงเป็นตัวช่วยที่ดี เพราะทำให้ร่างกายไม่ขาดสารอาหารที่สำคัญ ที่อยากจะแนะนำให้ทานก็เช่น วิตามินดี วิตามินซี แคลเซียม น้ำมันตับปลา และวิตามินบีค่ะ เจ็ด ต้นไม้มงคล สูงวัยส่วนใหญ่จะชอบธรรมชาติ ชอบซื้อและปลูกต้นไม้ การเลือกต้นไม้ให้เป็นของขวัญก็เป็นตัวเลือกที่ดีเลยค่ะ อาจจะเลือกต้นไม้แบบฟอกอากาศ ต้นไม้มงคล หรืออาจจะเป็นต้นไม้ที่มีดอกสวยๆ รับรองค่ะว่าสูงวัยที่บ้านต้องชอบแน่นอนค่ะ แปด รองเท้าเพื่อสุขภาพ สูงวัยทุกคนควรจะมีรองเท้าดีๆสักคู่ค่ะ เพราะรองเท้าที่ดีจะช่วยให้การเดินการยืนของเราสะดวกมากขึ้น ควรจะเลือกแบบที่ช่วย support เท้า ใส่แล้วไม่แข็งจนทำให้ปวดส้นเท้า ใส่แล้วกระชับ พื้นของรองเท้ามีกันลื่น และระบายอากาศได้ดีไม่อับชื้นค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะคือไอเดียการเลือกของขวัญให้สำหรับผู้สูงอายุ แต่จริงๆ แล้วก็ไม่ต้องรอถึงหน้าเทศกาลก็ได้นะคะ เราสามารถซื้อของขวัญให้ผู้สูงอายุได้ทุกเทศกาลทุกวันค่ะ รับรองค่ะว่ามีความสุขทั้งผู้ให้และผู้รับค่ะ ถ้าชอบสาระดีๆ แบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้สูงวัยใจแซ่บด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันค่ะ